ครับแลบสะอาดครับแลบที่นี่ดีทันสมัยมาก
จะได้ดีมากครับ
อาจารย์ใจดีมาก
ใช่
ชอบแลบมากเลยค่ะแบบได้ทำจริงๆด้วยได้เล่นด้วย
เอง
หล่อเท่มาก สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Live In SUT กับบิวตี้กัญญาพักวงศ์สง่าค่ะ วันนี้นะคะบิวจะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศการสอบสัมภาษณ์รอบที่ 1 รอบ portfolio ของสุรนารีของเราค่ะ ในวันนี้นะคะไม่แต่เพียงรอบสอบสัมภาษณ์เท่านั้น เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบรรยากาศการเปิดบ้านของสำนักวิชา วิศวกรรมศาสตร์ค่ะ และด้านหลังของบิวนะคะ เป็นที่จังหวัดนะคะ ที่คอยให้การต้อนรับน้องๆในการสอบสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ตามไปดูบรรยากาศกับบิวกันเลยค่ะ ตามมา สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อฟอร์ดค่ะ
น้องฟอร์ดมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
วันนี้มาสัมภาษณ์สาขาวิชาอะไร
สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์
รู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
คิดว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหมวันนี้
จะทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ให้3คำกับตัวเองหน่อย
สู้ๆนะ
สู้ๆนะคะ ขอให้สมหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์
น้องแบงค์มาจากจังหวัดอะไรคะ
อุดรธานีครับ
น้องแบงค์มาสอบสัมภาษณ์ในสาขาวิชาอะไรเอ่ย
วิศวกรรมครับ
มีในใจไหมว่าอยากไปสาขาไหน
วิศวะอากาศยาน
อากาศยานนะคะ หนุ่มแอโร่นะคะผม ให้3คำกับตัวเองได้ไหมวันนี้
ติดแน่นอนครับ
ติดแน่นอน ติดแน่นอนครับผม สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนายพงศกรปื้มกมลครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเนครับ
น้องเนมาจากจังหวัดอะไรครับ
จากศรีสะเกษครับ
มาจากโรงเรียน
โรงเรียนกันทรารมครับ
แล้วตัวเองจะสัมภาษณ์ในสาขาวิชาอะไร
วิศวะครับ
วิศวะแล้วมีในใจไหมว่าจะเป็นสาขาวิชาอะไร
โยธา
โยธาหนุ่มโยธาครับผมอ่ะให้3คำกับตัวเองได้ไหมวันนี้
มันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมาก แต่ก็จะขอให้ประสบความสำเร็จในการสอบสัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พีเตอร์ครับ
ค่ะน้องเตอร์มาจากจังหวัดอะไรครับผม
สระบุรีครับ
นมดีกะหรี่ดังใช่ค่ะ <laughs> น้องเตอร์มาสัมภาษณ์ของสาขาวิชาอะไรครับผม
วิศวกรรม Precision ครับ
อ๋อวิศวกรรม Precision ภาคสมทบนะคะ น้องเตอร์มาจากโรงเรียนอะไร
วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีครับ
หนุ่มเทคนิคนะคะ วันนี้ให้3คำให้กำลังใจตัวเอง
สำเร็จแน่
สำเร็จแน่ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในห้อง 1,500 ขอเรียกสั้นๆว่า 1,500 นะคะ ลืมชื่อ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในห้อง 1,500 นะคะ เพื่อที่จะรอรับฟังคำบรรยายของท่านคณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงกันตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
สกลนครพลศึกษา
มาสัมภาษณ์ของสาขาวิชาอะไร
สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์
มากันตั้งแต่ตอนไหนอะขอภาคทางนี้
มาตอนถึงนี่นะคะ ประมาณ6 โมงเช้าค่ะ
เราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆกันนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเนื้อดิ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้3คำกับวันนี้กันค่ะ
ตื่นเต้นสุดครับ
มือเย็นมากค่ะ ไอ้แม่ย้อย
ไอ้แม่ย้อยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อก้านภูค่ะ
ก้านภูชื่อน่ารักมาก มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ
วันนี้น้องก้านภูมาสัมภาษณ์ของสาขาวิชาอะไร
มาสัมภาษณ์ของสาขาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกลนลานนิดหน่อยวิตกกังวลว่าเราจะผ่านไม่ผ่าน เพราะว่าเขาแจ้งผลหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จค่ะ
ค่ะ ให้สามคำกับตัวเองหน่อยเลย
ดีไม่ดี
ดีอยู่แล้ว เชื่อพี่ดีอยู่แล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะก้านภูค่ะคุณแม่มาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนครราชสีมานี่แหละค่ะ
คุณแม่ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อประนอมค่ะ
คุณยายใช่ไหมคะคุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อลานีจ้ะ
คุณยายคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไอริน
ไอรินไอรินมาส่วนคุณพี่เหรอคะ วันนี้คุณแม่พาน้องมาสอบสัมภาษณ์สาขาวิชาอะไรคะ
การจัดการ
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่คะที่น้องจะได้เข้ามหาลัยแล้ว
ก็ดีใจค่ะความใฝ่ฝันของน้องเขาด้วยค่ะ
ความใฝ่ฝันของน้อง
ค่ะเขาอยากเรียนที่นี่
คุณแม่รู้สึกยังไงคะที่น้องอาจจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่มทสของเรา
เขาจะได้เป็นผู้ใหญ่ค่ะ ออกมาข้างนอกดูแลตัวเองได้ค่ะ
ไอรินไอรินรู้สึกยังไงคะ ดีใช่ไหมคะ ดีดีใจใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสรวิทย์โคสิตวุฒิครับ มาจากราชสีมาวิทยาลัยครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อปื้มครับ
น้องปื้มวันนี้มาสัมภาษณ์ของสาขาอะไร
วิทยาศาสตร์ดิจิทัลครับ
สัมภาษณ์วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับ
อาจารย์ใจดีไหมอาจารย์สัมภาษณ์ใจดีไหม
ใจดีมาก
ให้สามคำให้กำลังใจกับตัวเอง
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราพาทุกๆคนนะคะมาอยู่ที่เปิดบ้านสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ตอนนี้กำลังคึกคักเลยน้องๆกำลังให้ความสนใจกับแลบเครื่องไม้เครื่องมือของสุรนารีของเรานะคะ เดี๋ยวตามกันมาดูค่ะว่าข้างในเป็นยังไงตามมากันมา สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
การครับผม
น้องการน้องการมาจากโรงเรียนอะไร
เตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม
จังหวัดอะไรครับ
สกลนครครับ
วันนี้สัมภาษณ์เป็นไงบ้าง
วันนี้สัมภาษณ์ก็ไปได้ดีอยู่ครับผมตื่นเต้นนิดหน่อย
อาจารย์ถามอะไรอาจารย์ถามอะไร
อาจารย์ก็ถามว่าแน่ใจนะว่าจะเรียนวิศวะการบิน แล้วก็บอกว่าลองมาทัวร์แลบดูก่อนเผื่อเปลี่ยนใจครับ
แล้วเป็นไงทัวร์แลบเป็นไงบ้าง
ครับแลบสะอาดครับแลบที่นี่ดีทันสมัยมาก
ชอบไหม
ชอบ
ขอสามคำให้กับตัวเองวันนี้หน่อยครับ
มอสวยมากครับผม
มอสวยมากมอสวยจริงๆค่ะมอสมาเรียนกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์มครับ
พี่อาร์มเรียนอยู่อะไรคะ
ตอนนี้ผมกำลังเรียนปริญญาโทอยู่สาขาวิศวกรรมการผลิตครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะให้การต้อนรับน้องๆ
ก็ดีครับน้องๆให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าของแลบสาขาวิศวกรรมการผลิตอัตโนมัติหุ่นยนต์เนี่ยก็มีให้น้องได้ใช้หุ่นยนต์ด้วย
จะแซวอีกว่าสนใจพี่หรือว่าสนใจหุ่นยนต์
สนใจหุ่นยนต์ครับสนใจสาขา
ใช่ไหมล่ะ วันนี้พี่อาร์มจะฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเข้าศึกษาต่อที่สุรนารีของเรา
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้สาขาที่ตัวเองหวังไว้นะครับแต่ยังไงก็ขอฝากสาขาวิศวกรรมการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาบัสมะจิครับ จากปัตตานีครับ จากโรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยาครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างกับการสอบสัมภาษณ์
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
อาจารย์ถามโหดไหมไม่ค่อยโหด
จะได้ดีมากครับ
อาจารย์ใจดีมากสำหรับทัวร์วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ รู้สึกว่าอยากเข้าที่นี่มากเลยได้ความรู้เยอะมากครับ
มีในใจไหมอยากได้สาขาอะไร
ผมอยากเรียนสาขาการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเรามาเห็นเครื่องไม้เครื่องมือที่นี่
รู้สึกอยากเรียนมาก
อยากเรียนมากเลยนะเครื่องไม้เครื่องมือดีจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะให้สำคัญกับตัวเองวันนี้
ใช่ใช่ ทำได้อยู่แล้วครับ
ทำได้อยู่แล้วเจ๋งไปสุดๆเห็นไหมคะเจ๋งมากๆขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อมนตชยาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
บัวตองค่ะ
น้องบัวตอง
ชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่มาจากโรงเรียน
สุรนารีวิทยา
สุรานารี
วันนี้มาสัมภาษณ์ของสาขาวิชาอะไร
วิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
วิศวกรรมศาสตร์มีในใจไหมว่าอยากได้สาขาอะไร
โลจิสติกค่ะ
โลจิสติก
โลจิสติกเหมือนกัน
โลจิสติกเหมือนกันสมแล้วที่เป็นเพื่อนกันค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างกับการสอบสัมภาษณ์
อาจารย์ก็ใจดี
อาจารย์ใจดีแล้วตัวเองอะ
น่ากลัวค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
<laughs> อาจารย์ค่อนข้างจริงจังค่ะพูดตรง
สามคำสำหรับตัวเองวันนี้
สนุกมากค่ะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากนะคะเป็นอะไรที่ contrast กันมากแตกต่างกันมากขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อต้นกล้าครับ
ชื่อจิวค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรกัน
โรงเรียนคุณภักดีชุมพลค่ะ
วันนี้มาสอบสัมภาษณ์สาขาวิชาอะไร
วิศวะครับ
วิศวะเหมือนกันค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการสอบสัมภาษณ์
รู้สึกตื่นเต้นครับ อาจารย์ก็ถามว่ามายังไง
แล้วมายังไง
มากับพ่อกับแม่
อาจารย์ถามเยอะมากเลยค่ะก็นั่งคุยกันนานอยู่
กดดันไหม
ไม่ค่ะสบายสบายค่ะ
สบายสบายใจดีใช่ไหมอาจารย์
ใจดีค่ะ
ขอสามคำให้กับตัวเองวันนี้ค่ะ
สบายชิวๆครับ
สบายจริง
สุดยอดมาก
สุดยอดมากน้องก็สุดยอดค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ
น้องมิว น้องบิวมาจากโรงเรียนอะไร
ปักธงชัยประชานิรมิตค่ะ
วันนี้น้องบิวมาสัมภาษณ์สาขาอะไรคะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะสาขายังไม่ได้เลือก
ยังไม่ได้เลือกมีในใจไหม
เลือกปีสอง มีค่ะ
มีในใจอยากได้อะไร
อยากได้เคมีค่ะ
ว้าว เคมีวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการสอบสัมภาษณ์
ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดีอาจารย์ดุไหม
ไม่ค่ะคุยดีมากเลย
ใจดีเนาะ แล้ววันนี้เป็นยังไงกับการ Open House ของสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์
ชอบแลบมากเลยค่ะแบบได้ทำจริงๆด้วยได้เล่นด้วย
ได้ทำด้วยโอเคให้3คำกับตัวเองวันนี้
ให้กับมหาลัยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมหาลัยที่พาน้องๆมาดูสวัสดีค่ะสองหนุ่มชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับผมชื่อข้าวครับ
น้องข้าว
ชื่อวินครับ
น้องวินข้าววินนะคะมาจากโรงเรียน
ราชสีมาวิทยาลัย
ราชสีมาวิทยาลัยไกลกันมากค่ะไกลกันมากไม่คุ้นเคยกันเลยวันนี้มาสัมภาษณ์สาขาอะไร
เหมือนกันครับผม
พวกผมมาสัมภาษณ์วิศวกรรม
แล้วมีในใจไหมว่าอยากได้สาขาอะไร
อ๋อมีอยู่ครับเครื่องกลสิครับ
เครื่องกลหนุ่มเครื่องกล
ส่วนของผมเป็นแมคคาทรอนิกกับโยธาครับ
แล้ววันนี้สัมภาษณ์เป็นยังไง
สัมภาษณ์ไปได้ดีครับเพราะว่าผมก็เก่งอยู่แล้วด้วย
อาจารย์ถามอะไรบ้าง
ถามว่าทำไมผมหล่อเท่ขนาดนี้
ตอบอาจารย์ไปว่าขอดังๆตัวตบเอง
เพราะว่าผมหล่อเท่อยู่แล้วตั้งแต่แรกเห็นดูแค่หน้าก็รู้
และอีกคนล่ะเป็นไงอาจารย์ถามว่าอะไรบ้าง
ตอนสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นเลยครับอาจารย์ก็ถามว่าทำไมถึงมาเลือกวิศวะของมทสครับผม
แล้วทำไม
ก็เลยตอบว่าเพราะว่ามทสนั้นถึงจะเป็นมหาลัยที่เปิดใหม่ไม่นานแต่ชื่อเสียงก็เริ่มจะทัดเทียมกับมหาลัยเก่าๆแล้วครับ
วิศวกรรมเขาเด่น
เด่น
เพราะว่าถ้าจะเข้าวิศวกรรมก็คงไม่เข้าที่อื่นก็จะเรียนที่นี่
แล้ว ขอสามคำให้กับตัวเอง
หล่อเท่มาก
สู้ๆครับ
สู้ๆครับหนักใจไหมเพื่อนเราแบบ
นิดหน่อยครับ
นี่หน่อยแต่เราก็คบหากันมาได้นานนะเนาะโอเคค่ะ
ครับ